สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปริ้ม วันนี้เราจะมาทำการใช้ผลแสงตั้งแต่เวลเก้าจนถึงเวลเจ็ดร้อยตอนนั้นผมก็ไปเก็บกล่องของบัคกี้แล้วก็ไปสุ่มผลและผลแสง แล้วก็ไปตีมอนที่เกาะลิงนิดหน่อยนะครับผม ไปได้เวลาไป save ครับ set spawn set spawn โทษทีผมกราฟิกน้อย iPad ผมใกล้จะได้สมอลเล่แล้วนะ นี่ไง ผลก็ให้ แล้วก็ bandit เราจะฟาร์มถึงเวลสิบสี่เราไปต่อที่เกาะลิงไง ลิงเลยอ้า เหมือนเดิมลากลากมอนนะ เอ พี คูณสองเขียนโค้ด ยู พี ดี สิบหก ตื้อดื้อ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 เตกเตกปินดี ตายครับ อัพของไป นี่เนี่ยอ้าว นี่เนี่ย อ้าว นี่เนี่ย นี่เนี่ยสองตัวพอ ตุ่ม level up เงินหนึ่งพันไม่ซื้อดาบหรอก ผมฟาร์มที่นี่มันเสียเวลาว่ะ ไปตีบอลลิงกัน ผมว่าฟาร์มที่นี่มันเสียเวลาว่ะ เราต้องใช้คีย์ลัด ไปกับบักกี้ดิ ไม่ไม่ไม่ฟาร์มต่อไป อะไรอ่ะสิบวาย เฮ้ย บอสซออยากตีบอสซอจังเลย ตีบอสซอทีเดียว level up รัวเลยสิบเจ็ดว่ะ นี่เนี่ย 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 โคตรส อะไรอะไรอะไร มีคนจะรัดผมครับทุกคน คนเลว คนดีอ่ะ คนเลว เฮ้ยไอหมอนี่มันมันมันเออว่ะลืมไปนี่มันโหดแล้วนี่มือ ผมจะไม่กลับไปไอดีหลักแล้ว ไอเลิฟผลแสง องจีโยโอยาปงปิงปัง ปองปีดีบ้องบอดีดีปังไม่ไม่ไม่ ไอบีไอโอเอ็นอัพไม่ เอ่อ สองสี่สี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เลเวลสิบสามแล้วเกม อีกอีกเวลเดียวทุกคน รู้จักคนฉลาดไหมคนฉลาดเขาจะไม่ทำผมเนี่ยเป็นไง เกม เอ็นเกม เกาะปิง ไปต่อที่เกาะไปเกาะกลาง ครับ เออกินตรง นี่
เออบินไป อืม เออมันนี่เลยก็วางไว้บนข้างบน
ไม่
เนี่ยแม่วางไว้ข้างบนเนี่ยเออ
ไม่ เราจะไปต่อที่เกาะ
เออเปลี่ยนที่ไว้หมา
ฟริงฟริง
ไป
ครับแต่นะ อืม อืม ใครใช้ผลพ้าเนี่ยเห็นเราแบบอยากได้เลย ไม่ ฟาร์มตรงนี้ถึงเวล ยี่สิบแล้วไปต่อที่กอริลลาเอ้ยกอริลลาคิง ขาย พี วี พี กันวะ ฮะอืมอืมแตกตัวแตก ตาย อืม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  ผลโลเกียนั่นมันดีจริงๆ เอาสองตัวเลยดีกว่า ไม่อินเนจีหมด เด็ดอ้าว อืมอืม โอ้ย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 ไม่ไม่ไม่อืม เนอกาทิสเน เนเบ เน่เน่ อืมตาย มาดู quest สิ นี่คือตัวหนึ่งคือตัวนี้ แล้ว quest จะเสร็จแล้วดูกันนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห วิวสปีดอย่างรวดเร็ว อีกสองวิวไม่ ไปตีตัวไหนดีไปตีบอลลิง ดูหน่อยซิบอลลิงเกิดเปล่า ไม่เกิดอืมไม่เกิด โซโร่กีฬาล่าธรรมดาก่อน ซอ ซอด ซอปะนี่เนี่ยแตกตาย รวมรวมมันรวมมันนะรวมมันนะ รวมมันนะรวมมันรวมมันไม่ไม่ตาย ไม่มีวันตายไม่มีวันแตก ไม่ คลิปนี้จะยาวเพียงสิบห้านาที พูดไป อืม อืมตาย นี่ไงนี่ไงนี่ไง อืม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 อ่ะ Yes. ใครเล่นบนพาตื่นเนี่ย No เลเวลยี่สิบผมสามารถ ไม่ ผมตาย ไม่แค่แปลงร่างผมก็ตายแล้วเนี่ย อันนี้แค่โอ้โหท่ากากากตาย การระยะผิดอีกแล้ว ไม่บอลลี่ยังไม่ตาย นี่อ้าว มา no จะไม่ตาย ผมจะไม่ตาย ไม่นะ ผมต้องอยู่ห่างๆอย่าไปอย่าไป ไม่ วับ
มอง <laughs> มองยัง
ยังใกล้ตายแล้ว
เวลาหมดยัง เวลาใกล้หมด
อ้าจะตาย อ้า
<laughs> นอนนอนนานเลย
แม่ เอะ
เดี๋ยวคืนนอนไม่หลับ
มองเท่ง เด็ด เด็ด
สี่โมงกว่า
วับ ไม่ไม่ไม่ ปุ๊ดึงไม่ผมจะไม่ตาย
ได้ไหม
เกือบ ในที่สุดบอสก็จะตาย เฮ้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  ผม level up แล้วโอ้ยี่ห้าเลยเหรอยังไว เฮ้เฮ้เฮ้ เท่งแก โอ้โห ห้าเลเวล โอ้ยเขาบูชาด้วย แรงเลย ไปฟาร์มแป๊บ ตายน้ำก่อนเลย
ผมคิดว่าขุดอะไรตับตับตับอยู่เนี่ย
ตายน้ำก่อนเลย จ้ะ อืมเราจะฟาร์มถึงเลเวลสามห้าเลย ไม่สิ นั่นนั่นแหละถูกละฟาร์มถึงเลเวลสามห้าเลยนะ กามุย กามุย ไม่อะ เอ้ย แป๊บนะ ไม่ ตามมานี่เลยกับไอ้กอริลลาใจเกเร ไม่สิมึงไม่ตายเกเร อืม แง่ผมนำ quest เสร็จความบรรลัยเอา มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ อ้าว level up แบบไม่ได้ทำ quest What the อะไรอ่ะ อืมอืม วับ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อืม อีกสองเวลเราจะไปเกาะใหม่ได้ ไม่ อืมเมื่อกี้เวลาคุณไม่ต้องสนใจนะครับ ใจเกเรนี่ เกาะเก็บกล่อง ไม่กดผิด เกม ย้ายเซิร์ฟไปดึงจะดึง อัพ เกาะบาร์กี้เสร็จก็ไปเกาะทรายใช่ไหม เฮ้ย พริบตา เพียงแค่กระพริบตาบอสลิงเกิด
เวลาเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องในนะห้องนอกเอ้ย สมัยนั้นอาบน้ำมันเปียกโชกเลยเดี๋ยวลื่น่
ไม
เข้าห้องในอ่ะ
อืมต้องไว
ขี้ม่วงอ่ะ
ปดึง กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้
ไก่กินได้แล้วไก่เย็นแล้วกินแล้ว ได้แล้วไก่อ่ะ
เย้ เวลสามเอ็ดไม่
มอง
yes yes ไม่เวลรู้ว่าดิ้งมาแค่
หนูไปมีคนไปเล่นบาสกี่คนอ่ะ
หลายคนอยู่
ประมาณ
ประมาณห้าร้อยล้านคน
ว่า
จำไม่ได้
รู้สิบคนไหม
อืมประมาณสิบสิบคนบวก ฮะฮะ ปิดท้ายด้วยการมาซื้อ ปิดท้ายด้วยการมาซื้อของของคนลิงเลลี่ เออเออ ปิดท้ายด้วยการซื้อของจากคุณลุงเลลี่ที่ดึงโอ้โหเงินโคตรเยอะเลย อ้าวเฮ้ยโป เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เกม เกม เกมติดบั๊ก เฮ้ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ผมพุ่งไปเก็บกล่องแล้วมันเกิดอะไรแบบนี้ อะไรมุมดีๆ แล้วไป ปะดึงปะดึงอ้าวไม่ได้เฉย นี่เกิดอะไรขึ้นหรอ ปิดคลิปด้วยการไปเกาะลิงดีกว่า ไม่สิกลับไปเกาะเริ่มต้นดีกว่า มิว อืมดัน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  โคตรไหว ว้าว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โอเค น้อนมือใหม่เหรอ ใช่ตอนนั้น ผมสมควรไปซื้อดาบคาตาโนะไหม ไม่ มาดูนนท์ใช้ผลหนาวกันโอ้ดีใจด้วยนะนนท์ไป ไปคลิป สำหรับวันนี้มีแค่นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ